สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะแกงไตปลาค่ะ ไตปลาทูเคียดองเองค่ะ ก็มี ไตปลาทู ไปต้มใส่มะขามไปนิดนึง เพื่อ จะไม่ให้เขาเค็มเกินเค็มกระด้าง เพราะว่าเราดองเกลือมันเค็มไง ต้มเสร็จแล้วก็กรองแล้วก็เอาใส่หม้อ เติมน้ำลงไป แล้วก็เคียจะแกงใส่ วันนี้มีมะเขือเปราะอย่างเดียว มะเขือเปราะมันเหลืออยู่ ก็ใส่มะเขือเปราะ พริกแกง ใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้ง ใส่เนื้อปลาโอค่ะ เนื้อปลาโอต้มสุก ต้มแล้วก็แกะออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้ เรามาแกงกันเลยนะคะ น้ำไตปลาที่เราต้มไว้แล้วกรองเรียบร้อยแล้วใส่น้ำแล้ว พริกแกงใส่ลงไปเลย ไม่คาวค่ะ สีสัน น่ากิน ต่อจากนั้นมานะคะมะเขือเปราะค่ะใส่ลงไปเลย เพราะว่าไตปลาก็สุกแล้ว ปลาโอก็สุกแล้ว ใส่ลงไปได้เลยพร้อมกันเลยค่ะ น่ากินมาก ปรุงรสด้วยผงชูรสอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าไตปลาเค็มอยู่แล้วไง นี่ค่ะสุกแล้ว ใบมะกรูดพริกแห้งลงเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ